หายไปนาน รถ MU-X 3.0 ทำเครื่องเสียงมาหนักทั้งคัน อยากได้กำลังเพิ่ม มันตอบโจทย์จริงเปล่า เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าดีกว่า สวัสดีครับพี่ถามนิดนึงครับ รถ MU-X คันนี้ 3.0 ออกมานานยังพี่
ครับ อ่า3 ปีประมาณ3 ปีครับ
3 ปี
ครับ
ปัญหาที่เกิดทำไมพี่ถึงอยากนำรถคันนี้มาติดตั้งกล่องพี่
หนึ่งคือเรื่องอัตราเร่งครับ
อัตราเร่งเป็นไงพี่
อัตราเร่งก็คือ เหมือนมันไม่ไวตามที่เราต้องการ
ไม่ไวตามที่ต้องการ
อ่าครับ
มันเกิดจากอะไรพี่ พี่ไปทำเครื่องเสียงมาด้วยป่ะพี่
ไม่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวครับ <laughs> อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยว
<laughs> เมื่อกี้เห็น sub box มี sub มีอะไรเงี้ย อันนี้เครื่องเสียงเต็มลำเลยป่ะพี่หรือครึ่งหน้า
ไม่ครับ ครึ่งหน้าครับแค่ SQ ครับ
อ่าฮะแล้วก็รถขับมาใช้มานาน
ก็ประมาณ
พอ3 ปีนี่คือมันตอนแรกๆพี่รู้สึกว่าออกรถมาใหม่ๆเป็นยังไงบ้างพี่
3 ปี คือ
รับได้ตอนแรก
แรกๆรับได้เพราะเมื่อก่อนใช้4ประตูแล้วพอมาใช้ตัวนี้อ่ะตัวนี้อัตราตอบโจทย์มากกว่าเดิม
ตอบโจทย์มากกว่าเดิม
ครับ
เร่งแซงดีหมดเลย
ก็ดีดี
พอผ่านมา3 ปีเป็นไงพี่
มันเริ่มไม่ดี มันไม่ใช่เริ่มไม่ดีอาจจะเราเริ่มชิน
เขาเรียกว่าขับชิน
พอเราเริ่มชินปุ๊บอันเนี้ยมันจะ เหมือนไม่ไวตามที่เราต้องการแล้ว
แล้วที่พี่ตัดสินใจอยากเอากล่อง Ultra Boost เข้าไปอยู่ในรถคันนี้อยากไปติดตั้งเข้าไปอยู่ในรถคันนี้
คือตอนนี้อันดับแรกคือของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณเฉลี่ยที่10กิโลลิตร
ครับ
อันเนี้ย10กิโลลิตรผมเลยเป็นที่การขับขี่หรือเปล่าหรือว่าเราไป
ครับ
เร่งมันเกินไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองว่าเฮ้ยตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ว่าของตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์
ครับ
ครับปรับจูนให้ตรงกับตามที่เราใช้
ก็คือในใจพี่เอาแค่ step ใช้งานพอถูกไหมไม่ต้องไปเค้นอะไรมัน
ครับใช้งาน ครับ
เน้นแบบให้มันเหมาะสมกับการใช้งานง่ายๆ
อ่าครับ แน่นอน
อุปสรรคมีนะครับวันนี้ เพราะ <laughs> พี่เขาติดตั้ง
<laughs>
sub box มาในรถ มันคือเขาเรียกว่าการติดตั้งจะ ลำบากใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนานโดยปกติแล้วผมจะใช้เวลารวดเร็วในการติดตั้งก็เมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วบอกว่าเอ้ยมีเครื่องเสียงมีอะไรนู่นนี่นั่นก็เสร็จเรียบร้อยก็เลยจับขึ้นเขียงบนไดโน่แล้วเดี๋ยวลองดูว่าวัดเดิมๆให้พี่เขาดูก่อนว่าแรงม้าได้เท่าไหร่แล้วก็ปรับจูนเสร็จปุ๊บเป็นไงบ้าง ตามที่เขาต้องการจริงหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะ สายไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟเหมือนเดิมนะครับหลายๆคลิปที่ทุกคนชมมานะครับ ยุคใหม่และรถรุ่นใหม่นะครับไม่ต้องไปกังวลแล้วว่าเฮ้ยต้องไปตัดสายไฟหรือเปล่าถ้ามีงบประมาณนิดนึงก็เสียสายไฟตรงรุ่นไปเลยเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปเลยนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำเลยสำคัญมากนี่ กรองอากาศอันนี้พี่เขาเปลี่ยนด้วยเนื่องจากอะไรกรองอากาศเดิมมันเริ่มสกปรกแล้วเมื่อกี้ถอดออกมาแล้วนะครับก็มีคราบใบไม้คราบสิ่งสกปรกตามอายุการใช้งานของมันแหละนะครับนะฮะไอ้ตรงเนี้ยกรองอากาศผมบอกก่อนว่าพูดมาย้ำมาหลายๆคลิปแล้วจะใส่กรองแต่งหรือกรองเดิมนะครับถ้าไม่หมั่นดูแลรักษามันพังเหมือนกันนะครับฉะนั้นเวลาอยากจะใส่กรองแต่งก็หมั่นเลยฮะ ดูแลรักษานะครับประมาณสัก 6,000 โลถอดมาดูก็ได้ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดตากแห้งจบเลยแนะนำอีกนิดนึงก่อนปรับจูนนะครับผมขึ้นมาบนรถปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยขึ้นบน dyno test นะครับก็จะปิด traction control นะฮะเพื่อให้เวลาขณะล้อหมุนนะครับ ล้อหน้ามันไม่หมุนล้อหลังหมุนไม่ให้เกิดการสลิปนะครับมันจะฟ้องนะครับว่าสลิปหรือล้อหน้าไม่มี speed เข้าทำงานนะครับอันนี้คืออีกเทคนิคนึงนะครับข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ปิดตัวเรื่องเบรกฉุกเฉิน นะครับผมว่าปิดพอหลังจากจูนเสร็จหลายคนชอบตกใจเชี่ยเซ็นเซอร์เป็นไรวะเนี่ย ทำไมไฟโชว์เต็มหน้าปัดไม่ครับเดี๋ยวพอเราลง dyno เสร็จขับรถได้สักระยะหนึ่งประมาณ1กิโลล้อหน้ามี speed เข้าปุ๊บกล่องมันทำความรู้จักนะครับอ่านสัญญาณเสร็จเรียบร้อย ไฟมันก็จะดับหมดนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับ MU-X เนี่ยหลายคนถามว่าเฮ้ยประหยัดกว่าเดิมเท่าไหร่ ก็อยู่ประมาณ 5-8% นะครับจากการทดสอบมาทั้งหมดนะครับที่เราทำงานร่วมกับค่ายรถ นะครับประมาณนี้แหละก็คราวนี้ถามว่าความประหยัดประหยัดน้อยประหยัดมากขึ้นอยู่กับการขับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใส่กล่องปุ๊บจะประหยัดตลอดการเหยียบคันเร่งถ้าเราเหยียบ แน่นๆเต็มๆแช่ยาวๆอันนั้นก็ต้องบริโภคน้ำมันตามความเป็นจริงแต่ถ้าเราขับอยู่ในระดับเหมาะสมก็คือความเร็ว100ไม่เกิน120นะครับ ประหยัดกว่าเดิมแน่นอน confirm จูนเสร็จเรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมครับให้ดูส่วนต่างนะครับอย่าไปมองว่าเฮ้ยคันนู้นได้240ม้าคันนี้ได้238คันนู้นได้250ให้ดูส่วนต่างครับในการปรับจูนรถผมจะแนะนำลูกค้างั้นนะฮะ รถความสมบูรณ์ของรถ มันไม่เท่ากัน เพราะว่าด้วยการใช้งานของเราด้วยนะครับคันนี้รถเดิมๆเนี่ย164แรงม้านะครับ 164.9 นะครับแรงบิดอยู่ 297.18 นิวตันเมตรนะครับ จูนเสร็จ 232.5 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ 603 นิวตันเมตรเอาง่ายๆก็เหมือนเดิม แรงม้าขึ้นมาประมาณ 60 กว่าแรงม้า แรงบิดก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 100 นิวตันเมตรนะครับ ก็ตามที่พี่เขาอยากได้ก็คือว่าเน้นใช้งานเหมาะสม ถามว่าไปได้อีกไหมคิดว่าไปได้ แต่ ไม่เอาดีกว่า ให้พี่เขาขับแช่ยาวๆได้ ไม่เกิดปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวไปลอง เมื่อสักครู่พี่ดูการปรับจูนบน Dyno Test ถามความเห็นส่วนตัวพี่หนึ่งครับว่าเป็นยังไงบ้างกับการปรับจูนบน Dyno Test ถ้าเปรียบเทียบกับถนนในความเห็นส่วนตัวของพี่
ก็ได้ค่าที่ เขาเรียกว่าอะไรที่แท้จริง
ครับ
ที่ตอบโจทย์ที่ออกมาเป็นตัวเลข
ครับ
ครับ
อ่าฮะไม่ต้องมานั่งนึกเนาะว่าจะได้กี่แรงม้าเนาะ
ใช่
พี่ให้พี่ลองก่อนเป็นไงบ้าง
ก็ ล็อกมาไวกว่าเดิมครับ
มาไวกว่าเดิมใช่ไหมพี่แต่ส่วนที่เหลือเดี๋ยวต้องให้พี่ลองไปลองเองเนาะวิ่งยาวๆเนาะ
ครับ อ๋อครับ
ครับผม ก็เหตุแรงม้าที่พี่เห็นเนาะเปรียบเทียบผมเปรียบเทียบให้ดูแล้วว่ารถเดิมๆให้วัดก่อนเลยรันแรกแล้วก็จูนเสร็จ
ครับ ครับ
เห็นความแตกต่างแล้วล่ะแรงม้าที่พี่ได้รับตอบโจทย์ไหมรับได้ไหมครับ
รับได้ครับรับได้
60แรงม้าผมถือว่าเยอะนะ60 กว่าม้าเนี่ย
ครับ <laughs>
<laughs> โดยปกติพี่ขับใช้งานคือเราวิ่งทางไกลไหมครับหรือวิ่งแค่ในเมือง เน้นตอนเร่งแซงอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ประมาณ ครึ่งๆครับทั้งทางไกลด้วยแล้วก็ในเมืองด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
ครับ
ของเดิมพี่บอกว่ามันยังกินน้ำมันอยู่ถูกไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวลองให้พี่ลองขับใช้งานดูเนาะว่ามันจะประหยัดกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหนเนาะ
ครับ
ครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ อ่ะนี่หลังจากออกไปทดสอบกับพี่ลูกค้านะครับ เห็นไหมฮะว่าหลังจากขึ้น dyno ตอนแรกไฟโชว์หน้าปัดนะครับ พวก traction control หรือเบรกฉุกเฉินนะตอนนี้หายหมดแล้วเนี่ยที่ผมบอกเมื่อไหร่ล้อหน้าเริ่มหมุนนะครับ speed เข้าก็ไฟมันก็จะดับหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ค้าก็ออกไปลองปุ๊บก็บอกนะ happy นะครับ รอบมาเร็วไวกว่าเดิม เขาก็ถูกใจแหละนะครับ ที่สำคัญกล่องนะครับ ย้ำหลายรอบเลยว่ากล่อง Ultra Boost ข้อดีของมันหลักๆเลย นอกจากเพิ่มแรงม้าแรงบิดแล้ว ช่วยอัตราเร่งที่ดีขึ้นแซงออกไม่ต้องลุ้นแล้วเนี่ย เปิดปิดกล่องได้ มีรีโมทให้คุณปรับนะครับ ลูกค้าวันนี้ ไม่อยากเปิดกล่องกดปิดได้ โหมด0ปิดเป็น standard เดิมๆจริงๆนะครับ โหมดหนึ่งก็มีให้จูนแบบขับใช้งานทั่วไปโหมด2อยากจะแรงเหมือนสปอร์ตก็ได้เนี่ยแหละข้อดีนะครับ อยากทำกลับเดิมเมื่อไหร่ทำได้เลย ไม่ต้องแบบกลับไปหา tuner เพื่อเอ้ย คืนไฟเดิมกลับให้หน่อย ไม่ต้องครับ ตรงนี้จบง่ายๆนะครับ ในราคาที่ จ่ายไปแล้วคุ้มค่า เบื่อเมื่อไหร่ ขายรถเมื่อไหร่ อยากจะถอดขายก็ขายได้อีกก็ได้เงินกลับมา แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไงว่าคุ้มค่า สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ การเพิ่มสมรรถนะรถนะครับ จะรุ่นไหนก็ตามนะฮะสามารถ ติดต่อทักแชทมาได้เลยนะครับ คลิปกดเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ดูเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ จะมีช่องทางการติดต่อทั้ง Line และ Facebook Fanpage นะครับ ติดต่อมาได้เลย @ECU Shop Tuner นะครับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ